นะพี่หมวยฉากหลังนี่คือบ้านบ้านเรือนนี่คือพังพินาศแล้วเขาเอาภาพนั้นเนี่ยมาให้เราดูทหารมาดูอะไร
ทูตทหารมาดูลงพื้น หนึ่งจุดสเกต
อันนี้แหละครับ
อ่า
ที่อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยเขาเดือดกันเขาบอกว่าประเทศไทยจะโต้กี่โมงจะอธิบายกี่โมงไม่ใช่ปล่อยกัมพูชาโต้อยู่ฝ่ายเดียวเขาบอกว่าเราเนี่ย
นี่ ได้มาขาวดำมา ได้ของชำร่วยมาเลยครับนี่
เขาเอางี้มาจากว่าไอ้
แก้ว เต็มเต็ม ของโปรยทาน ว้าว ลืมดูสี เราชอบสีเขียว แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราก็จะกินไข่นะพี่น้อง ใส่ไปคืนก่อนโอ้ย นี่ เดี๋ยวค่อยนับได้กี่บาท
ว่าภาพมันจะเห็นชัดแค่ไหนนะแต่มันคือหลักฐานครับว่าเราโดยอาวุธสงครามไม่ใช่อาวุธปืนธรรมดาเป็นอาวุธสงครามเรานี่นี่พี่หมวยบอกความเสียหายประมาณสิบสามล้าน
ค่ะ ทางเจ้าของ
ต้มสาม
นี่นี่นี่
ฟาร์มบอก
นาที
นี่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  อ่ะ replay สักนิด replay สักนิดนึงครับเผื่อไม่ทันดูดีๆนะครับไอ้ไอ้นั่นน่ะเม็ดเม็ดน่ะอ่านั่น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 เม็ดเม็ดยาวๆเมื่อกี้ ก่อน
โอ้ โอ้ยหนอ น้ำอะไรไม่รู้นี่ กินไม่พึงประสงค์เลย สุกไหมเราต้มสามนาทีไข่มันหน่วยใหญ่มาก ว้าว ช่วงเช้าสามเณรเรียนบาลี ตอนบ่ายก็จะเป็นสามัญ เพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนพิเศษ เรียนเฉพาะทาง เน้นบาลีและนักธรรม แปดกลุ่มสาระ ก็เรียนตาม เกม ของกระทรวงศึกษาธิการ จบแล้วมีศักดิ์และสี เท่ากับโรงเรียนข้างนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว อืม ดีอย่าง เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วยายเล่าท่านไม่ส่งลูกหลานมาบวชเรียน เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ของการกินไข่ ว้าว ไม่ได้แช่น้ำไว้ มันก็จะติด แกะอย่างนี้เลยไม่ต้องแกะยากนี่ เอ้า นี่ ยางมะตูม on the block เลย มีไข่แดงสองอันในหน่วยเดียวกัน พี่น้อง ว้าว Amazing ไข่จัมโบ้ อืม ว้าว อืม ว้าว นี่ไข่แดงอันที่สอง อืม อดร็อก อืม เหียสะเหียสาย บาย ทำงานต่อ